สวัสดีครับผมบอกเลยตอนนี้นี่เมืองไทยกำลังเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับเราอยู่ที่ประตูน้ำหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมผมบอกเลยว่าผมจะเป็นตัวแทนประเทศไทยเอง
คุณใช้คำว่า
ตัวแทนประเทศไทย
ครับ
ถือว่าทำให้โจทย์ของนักท่องเที่ยวเนี่ยชัดเจนขึ้นเลือกได้ง่ายขึ้นโดยคนไทยเองนะครับผมเราต้องชี้เป้าให้ชาวต่างชาติหน่อย
ครับ เป็นหน้าเป็นตาของไทยด้วยอันเนี้ย
จะบิ้วเพื่ออะไรคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นข้าวมันไก่ประตูน้ำ <laughs> ก็เราคิดนะจะพูดพร่ำเพื่ออะไรซีรีส์ข้าวมันไก่เนี่ย3 ร้านเราเคยทำมาแล้วถูกป่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะเจาะจงเข้าไปอีกเพราะว่าเวลาคนจีนกับคนสิงคโปร์หรือว่าคนต่างชาติมาเนี่ยหนึ่งในที่ที่เขาจะต้องตรงมาเนี่ยคือข้าวมันไก่ประตูน้ำเพราะว่าแม่งดังนะพี่แต่ว่าก่อนเดินไปเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมามีเพจทักมาบอกว่าพี่ถ้าแวะมาแถวประตูน้ำหรือเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเข้าไปที่ร้านหน่อยชมร้านหน่อยร้านเสื้อผ้า
ทำแล้ว ชื่อร้านอะไรนะเนี่ย
โฮมบอยครับชื่อร้านโฮมบอย
อ๋อแต่งตัวมาช็อปเลยมั้งเนี่ยสงสัย
ช่วยผมหน่อยเถอะโหคิดดูว่าผมยังใส่รองเท้ากรรมการอยู่เลยเนี่ยฟอง98เลยอะ
เฮ้ยเล่นตัววินเทจเลยเนี่ย
รองเท้ากรรมการ
คู่นี้มี 4-5 หมื่นเลยมั้ง
ต้องคนรองเท้ากรรมการจะไปแพงอะไรอะ เอางี้ดีกว่าผมว่านะช็อปเข้ามาสักชุดหนึ่งขอยืมยืมแล้วกัน
ได้ได้ ยืมแต่งตัวหล่อๆไปกินข้าวมันไก่มัน
ไม่รู้หล่อเปล่าแต่เอาของใหม่อะเอาของใหม่อะของเราก็ของวินเทจมือ3มือ4กันแล้วอะไปถอยของใหม่มาดีกว่า
เผลอเกินเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าร้านโฮมบอยที่เพื่อนๆทักมาเนี่ยเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆเราดูอยู่ตอนนี้อยากจะช็อปของใหม่ ตรงสไตล์ไหมอะไรไหม
มาเลือกได้ที่นี่
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ครับ
2ไปขึ้นไปที่ร้านก่อนไป ได้แล้วอันหนึ่งเอาพรมไปเลยไหม
เอาได้ไหมพี่ผมไปวางกองเลย
เสื้อผ้าเยอะแยะมึงไม่ให้แบบว่าถึงละ
โฮมบอย
โฮมบอยนะครับผมตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น2อิเซียตันเก่าฝั่งสุดเนี่ย
สุดทางอ่ะ
สุดทางเลยเดินมาเห็นเลยอะถ้าเดินหันหน้าออก
หันหน้าออก
ฝั่งเนี้ยมันจะอยู่สุดซ้ายมือสุดเลยแต่ถ้าคุณหันหน้าเข้ามาตรงห้างคุณเดินขึ้นมาชั้น2ปุ๊บแล้วขวาสุดเลย
แล้วถ้าหันหลังอ่ะ
เหมือนมึงเรื่องมากว่ะมึงไปซื้อที่อื่นมา
ก็บอกร้านเขาให้ชัด
เดินตรงมาเลยมึงจะเห็นเลยชื่อร้านโฮมบอยนะครับผมเขามีกี่สาขาพี่
อ๋อ
ตอนนี้มี5สาขา
เขามี5 สาขาจำได้ไหมมีสาขาไหนบ้าง
5สาขา
<laughs> จำได้ไหมมีไหม
มีเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะเมกะบางนาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม2แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกต
โอ้โคตรแม่นบอกแล้วไม่ใช่เขามันนั่งง่วงนะแต่โถ5สาขาตามนี้นะครับผมถ้างั้นเนี่ยเราลองดูเลยมั้ย
ไปท่องมา ครับ ได้
แต่ว่าอันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่ป่ะพี่
ใช่เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะมันออกประมาณอาทิตย์ที่แล้วเอง
หรอ
อุ้ยอุ่นๆเลยมั้งเนี่ย
ยังอุ่นๆอยู่เลย
อันนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่เลยจะมีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋า
อ๋ออันนี้เป็นตัว character ของ Homeboy นะครับหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์อะไรมา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องถามคนวาดดู
น่าจะ มีเบอร์ไหม
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
มีเบอร์เดี๋ยวโทรไปเองก็ได้เพราะว่า
อันนี้คือตัวเต็มของเขา
มันทำให้นึกถึงเสื้อท่อมเหมือนกันนะ
เฮียเขามาเท่ๆมึงก็ลากไปกระท่อมนะไอ้สัตว์เอ้ยเนื้อผ้าเฟี้ยวเนื้อผ้าเฟี้ยวเพราะว่าพวกผมทำเสื้อแล้วผมตรวจสอบให้พวกคุณได้แล้ว cotton เบอร์32จริงๆ
เดี๋ยวดมไหมผ้านี่ล้างมาแล้วรอบหนึ่ง
ไม่ใช่โบเบด้วยข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะคอลเลคชันใหม่ข้างหลัง
น่าจะเป็นลายเส้นเนาะ
อันนี้ข้างหลังนะครับอ่ะดูข้างในโอ้โหหยอกหยอกอันนี้คือตัวแรกของคอลเลคชันใหม่
ครับ
อ๋ออันนี้ด้วยอันนี้ข้างหน้าจะมินิมอลหน่อยเฮ้ยจำไว้นะเดี๋ยวเราลอกไว้หน่อย ตัวนี้สีส้มปุ๊บเราก็ลอกได้เลยเขียน Bangkokciaga
เพราะลายเส้นเรามีแล้วนี่ ลายเส้นมีแล้ว
Bangkokciaga ตรงนี้แล้วก็เป็นของเรา ดีกันเลย เฮ้ยอันนี้เนี่ยได้เหมือนกันเนี่ย Bangkokciaga แล้วก็เป็นหน้านะอันนี้คือจะมา tie-in หรือจะมาลอกหรือจะอะไรอ๋อนี่เป็นแขนยาวใช่ไหม ดูฮะ Homeboy
สีสวยเลยนะ
ดูป้าย tag ก็เรียบร้อย Street Culture นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าลายการ์ตูนเขาสวยดิอะ
เฮียหรือว่าเอาอันนี้ดีวะ
แขนปล่อยด้วยไม่ได้แขนจ้ำนะเนี่ย
เนอะคุณ
โปรโมชั่น
ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะพี่อันเนี้ยที่เห็นเนี่ย
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะจะมีซื้อครบ 1,800 บาทได้ส่วนลดเพิ่ม 5% แล้วก็จะมีซื้อครบ 3,500 บาทได้ส่วนลดเป็น 10% ค่ะส่วนโปรโมชั่นอื่นๆก็ติดตามทางออนไลน์เอา IG Facebook อะไรประมาณนี้ละกันนะคะ
มีหมดเลยเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์หรือว่า culture ของแบรนด์เขาเป็นแบบไหนแล้วก็ไอโปรโมชั่นเนี้ย
31 มกราค่ะ
ถึง 31 มกราคมอันนี้เห็นมี2ชิ้น 1,000
ใช่ค่ะจะเป็นเสื้อ
เฉพาะหน้าร้านป่ะครับอันนี้
สอง ใช่ค่ะเฉพาะก็จะเป็นเสื้อยืดสีขาวกับสีดำในราวนี้จะเป็นสีเดียวกันก็ได้หรือว่าจะคลาสสีก็ได้ลายเท่ทุกลายเลย
เข้ามาเลือกได้ ว่ะเฮ้ยตะกินจมด้วยดูเดอันนี้ชื่ออะไรอะใครอะโอ้แบบถามลึกครับโทษทีโทษที
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามเขาดู
โมนาลิแม่ อ๋อเขาจะเป็นแบบลายแบบ parody บ้างลายแบบเท่ๆเฮ้ยลายเฟี้ยวนะลายเฟี้ยวนะ
อันนี้รุ่นขวัญเรียมค่ะ
อันนี้ตั้งเองหรือว่า
ตั้งเองมั้ง
อันนี้ขวัญเรียมทางยุโรปไงขี่ไบซันอันนี้คือจะ2ชิ้น 1,000 บาทเท่ากับตัว500นะเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฮ้ยสีขาวก็เท่นะ
สายดีไซน์ได้หมดนะสองราวนี้แต่ว่าเราไม่ชอบของรถด้วยนะนี่ ไอ้เลยตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันต้องเลือกสักตัวแล้วว่ะอาจารย์กางเกงก็มีเนี่ย
<laughs> ไอ อ๋อเปลี่ยนเกงด้วยโหมึงเอาหมดเลยเหรอขอหมดเลยนะพี่
ขอยืมหน่อยนะพี่
ทั้งชุดได้ไหมทั้งชุดเฮ้ยกางเกงสวยว่ะ
เอาเฟี้ยวดิถ้าเจออย่างนี้ก็เฟี้ยวดิ
อ้าวโดนแล้วมั้งเนี่ย
หมวกได้ไหมเปลี่ยนหมวกได้ไหม
โหทั้งชุดเลยนะไอ้หมวกนี้ดีเลย
เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนก่อนได้ไหม
ได้
แล้วเดี๋ยวคุณเปลี่ยนตามนะ
ได้ครับ เฮ้ยผมเจอร้านซื้อเสื้อผ้าแล้ว
เฮ้ย อีเหี้ยหมวกก็มี เสื้อหันหลังดิหันหลังดิโอ้โห ดูเกงนอกดิ
อ่ะเก่งในกูไป
ไหนเกง เฮ้ยกางเกงมันเฟี้ยวดีว่ะพี่
เฟี้ยวเลยนะ
ไม่คิดว่าคุณจะใส่ได้นะ
เออเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวขอเขาไปเลยได้ไหมไม่ต้องเอามาคืนแล้วเดี๋ยวพี่เอาเกงผมไปเลยไหม
เออพี่เอาชุดผมไปเลยนะ โหแล้วคุณกำลังล้าสังขารแต่มาเจอชุดนี้มันจบเลยนะ
จบเลยอ่ะ
เพราะว่าทะเลาะกับเมียมาไง
ไปบอกเขาอีกแล้ว
กูหิวข้าวอ่ะกูบอกตรงนะ
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวขอลงไปกินข้าวก่อนได้ไหมพี่เดี๋ยวขอยืมลงไปกินข้าวก่อนนะสักครู่สักครู่เดี๋ยวมาความหวังประเทศไทยอยู่ที่เราตอนนี้ดูว่าอาหารการกินของเมืองไทยเนี่ยเตรียมรับชาวต่างชาติแล้วหรือยังลองไปดูคุณเลือกมาแล้วนะ3ร้านนะลองดูนะ
ครับ
ไป มาถึงแล้วครับจากที่ research มานะฮะโกอ่างคือหนึ่งในนั้นถูกป่ะพี่โกอ่างเจ้าแรกอะลุยเลยไหมผมต้องขออนุญาตช่วงนี้ให้คุณกินเนื้อไก่ไป
ครับ คุณกินมังอ่ะ
เดี๋ยวผมขอกินมังก่อนเดือนหนึ่งคุณก็กินให้ครบแหละเดี๋ยวผมขอซึมซาบรสชาติของข้าวความหอมของมันกับน้ำจิ้ม
ได้
แล้วเดี๋ยวคุณกินรวมๆสั่งจานเดียวนะเข้าไปนั่งก่อนไปต้นตำรับนะครับเปิดมาตั้งแต่2503จากรถเข็นข้างทางเลยเขาบอกทำไปเรื่อยๆจนแบบมีชื่อเสียงขึ้นมา
ได้ ได้ เฮ้ยแต่ร้านนี้ร้านดังอยู่นะ
หลังดังโอ้โห
ร้านดังนะ
อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่สไตล์ข้าวมันไก่แท้จะไม่ใช่สิงคโปร์ที่แบบมียุบยุบย่อยๆนะน้ำซุปก่อนนะ
ใช่
เฮ้ยเหี้ยหอมเหมือนกันวะกลิ่นน้ำกระดูกอะแม่งออกอะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มหน่อยไหม้
ได
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เค็มเปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ด
แล้วกัดไปเจอขิง
เนอะไอ้เหี้ยอร่อยว่ะ
แล้วเนื้อไม่ต้องเยอะเห็นป่ะมาแต่น้ำนะแล้วเนื้อเป็นแค่ท็อปปิ้งโรยนะเห็นป่ะ
เนอะ นิดเดียวเองนะ
เออ
ไม่ต้องมาข้นๆใช่ไหม
ใช่ดูไก่ก่อนไก่มันดูเด้งเด้งดีนะ
เออว่ะแน่นๆฉ่ำๆกันเนอะดมข้าวก่อนนะ
ใช่ใช่
หูยเฮียข้าวหอมกึบเลยอ่ะหูยแล้วข้างในเขาแบบกระทงกระเทียมมาหมดเลยนะแต่ผมขอลองชิมเปล่าๆกันได้ไหม
โอ้โหตาวาวเป็นเรื่องนะตาวาวเงี้ย
เฮ้ยเปิดสูงว่ะแต่ผมขอลองชิมกับนี่นะ
เพราะช่วงนี้คุณงดเนื้อสัตว์คุณ
ใช่ครับช่วงนี้ของก็จะจับประมาณเดือนนึงหลังจากเดือนนึงเดี๋ยวผมกลับมาค่อยๆทานข้าวเจอน้ำจิ้มจะเป็นยังไงลองดูนะ
อ่า
โอ้โหเฮียอร่อยสัส โอ้โหเปิดสูงนะเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวผมต้องให้คุณลองหน่อย
พอเกลี่ยข้าวออกแม่งหอมฟุ้ง
เนาะ
หอมแล้วเป็นเม็ดเลยอ่ะแบบกัดไม่เละ
ใช่ป่ะ
โคตรพอดีเลยเหี้ย
แม่งพอดีแล้วหุงข้าวแบบนิ่มพอดีเลยเนาะ
อืม
นี่ครับเวลาไก่มันโดนแบบ อุ้ย
โอ้โห
เป็นไงรสชาติไก่เขา
ผมจะบอกว่าไอ้เหี้ยหนังโคตรเด้งไอ้เหี้ยอร่อยบอกไม่ถูกว่ามันอร่อยยังไง
มันอวนใช่ไหมไม่ได้เวอร์นะไม่เวอร์นะ
เออมันอวบๆไม่ได้เวอร์เฮ้ยเปิดสูงจัดเลยอ่ะ
เปิดสูงเลยฮะโกอ่างนะเปิดสูงเวลา
แล้วกินเนี้ยแนะนำให้ตบน้ำซุปเข้าไป
ตบเลยตบซุปมา เป็นไง
เปี๊ยะ
เนี่ยคือแบบผมสามารถนั่งกินข้าวเปล่าๆกับเป็นน้ำจิ้มมันได้อะ
อืม
อร่อยราคา65 บาท65 บาทสำหรับธรรมดาแต่ว่าปริมาณคือแบบไม่ได้ราคาโหดนะ
อยู่แล้ว
โกอ่างผ่านไปแล้วผมบอกเปิดสูงโหดไปร้านต่อไปไปร้านต่อไปเดินข้ามสะพานมาแล้วฮะตอนนี้เราข้ามสะพานคลองแสนแหบมาแล้ว
แสนแหบ
คลองแหงแหบ เดินมาถึงแล้วดิถึงแล้วดิ
ข้าวมันไก่ กวงเฮง
เอาจาก1932ก็ไม่ใหม่นะ
ไม่ใหม่ไม่ใหม่
ไม่ใหม่นะน้ำซุปนะฮะ เฮ้ยเหมือนหอมไม่นี่เลยว่ะพี่ไอ้มะนาวดองอะไรปะ
โบราณอ่ะฟักต้มมะนาวดอง
หุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุยอร่อยว่ะ
เหมือนโดนนะเหมือนโดนเนี่ยเหมือนเบียดใช่ไหม
เบียดเลยอะแล้วแต่คนชอบเลยอะ
ถ้าเมื่อกี้มันจะเป็นน้ำซุปกระดูกเลยเว้ยแต่เนี่ยมันมะนาวดองนำกว่า
เพียวๆเลยอะเพียวๆเลยอะแต่ร้านนี้สายสดชื่นอันนั้นอะสายแบบแน่นๆสะใจใช่
แล้วน้ำซุปนี่จะใสกว่าร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้จะออกมันกว่านิดนึง
เฮ้ยแต่ผมชอบรสชาตินี้ใช่น้ำจิ้มนะ texture มากว่านะ
อันนี้ใสกว่านะ น้ำจิ้ม
texture ละ
เหมือนตีพวกขิงพวกอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ
เฮ้ย
มีบิดโดนเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยแม่งคนละแบบว่ะ แต่ผมว่าน้ำจิ้มร้านนั้นสำหรับผมอะโดนกว่าผมชอบร้านนั้นมากกว่าแต่ว่าชอบน้ำซุปร้านนี้อันนี้จะแบบไม่จัดจ้านเท่ามีหวานตีขึ้นมาหน่อยนึง
เดี๋ยวข้าวเปล่าข้าวเปล่าข้าวเปล่า
ลองข้าวนะ เปล่าๆก่อนนะแบบไม่เอาเลยนะ หอมเหมือนกันบอกเลย เฮ้ยเนี่ยโอ้คนละ texture เลยอ่ะอันนี้จะนุ่มและเละกว่าแต่ก็มีกลิ่นเหมือนกันแต่ผมว่าร้านนั้นจะกลิ่นมัน
กลิ่นชูกว่าใช่ไหม
ไม่จะสะใจอ่ะแต่ถ้าใครสายข้าวแบบข้าวนิ่มข้าวเละๆหน่อย
อืม
ร้านนี้น่าจะถูกใจ โอ้โหผมชอบมาโกว่ะแต่ว่าก็อร่อยนะ
เป็นอีก texture หนึ่งอะ
ใช่ต้องละไว้ในฐานที่ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะชอบอะไรนะมาครับ
ขอไก่เปล่าแล้วกันดูจาก texture เนี่ยไก่เมื่อกี้แห้งกว่านะ
แพงกว่า
ไก่ร้านนี้มีรสชาติกว่าร้านนู้น
เหรอ
เออพอกินร้านนี้ร้านนู้นจืดไปเลย
เหรอ
เออไก่ร้านนี้หอม
และหนังอ่ะ
หนังอันนู้นเด้งกว่าอันนี้คือแบบไทยต้มแบบไทยเลย
เหรอแต่ texture มันน่าอร่อยมากเลยเนอะอันนี้เนาะ
ใช่ เฮ้ยแต่พอมันอยู่รวมกับข้าวมันพอดีเว้ยเอออย่างที่มึงว่าข้าวร้านนี้เละกว่า
ใช่
แต่พอดีกับไก่แบบนี้นะ
พอดีอากาศแบบนี้โอ้โหผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่อยู่ที่สไตล์นะ
เออ อืม เฮ้ยดีเว้ย
ว่าสไตล์ไหนแม่งแบบว่าถูกใจคุณมากกว่าถูกป่ะใช่ป่ะ
ซุปก็ดี
สองเจ้าที่กินมาเนี่ย texture
แยกออกจากกันเลย
คนละทางเลยนะอยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากันแล้ว
ถ้าใครชอบไก่นุ่มอ่ะกวงเฮง
อันนี้ใช่ตอนนี้นะครับผ่านไป2ร้านแล้วนะครับผมมีร้านชมพูกับร้านเขียว
อ่า
ถ้าจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วทีเนี้ยผมถามคนแถวเนี้ยเขาบอกว่า ไม่มีใครมาเปิด
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเขาบอกว่าข้าวมันไก่อะยังไงก็ต้องสองร้านนี้เพราะว่าเปิดไม่ได้ไม่มีใครแข่งกับเขาเขาบอก
เพราะว่ามันติดแบรนด์ด้วยใครจะไปกล้ากินเจ้าอื่นอ่ะเรามาก็ไม่เอาอ่ะ
ใช่ ใช่คือตอนเนี้ยเรากว้านหาตรงที่เป็นประตูน้ำอย่างเดียวนะ
ในบริเวณประตูน้ำเลย
ไม่มีเลยอะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้วขอเป็นร้านที่ไม่เกี่ยวเลยขอข้ามทางอีกร้านหนึ่ง
แต่อยู่ในโซนประตูน้ำ
เผื่อจะเป็นร้านลับเดี๋ยวร้านสุดท้ายผมขอแบบข้างทางที่ไม่มีชื่อเลยได้ไหมเอาไหม
ได้อ่ะ
เออไปไปเสื้อผ้าโอเคนะ Homeboy
ดีเลยอ่ะผมเซอร์ไพรส์ตรงที่แม่งกูใส่ได้นี่แหละ
ใส่ได้
แล้วใส่ได้สวยด้วย
ใช่คือแบบสรีระรูปทรงกำลังพอดีเลยหมวกก็เฟี้ยวชอบตรงราคาแบบวัยรุ่นจับต้องได้ด้วย
ไม่หนักมาก
ไม่หนักมากกางเกงก็ใส่สบายนะเนี่ยเดินออกมาเสื้อก็ใส่ก็ไม่ร้อนเลยอ่ะ
โหถ้าคุณไม่ลดน้ำหนักจบเหมือนกันนะกางเกงอ่ะ
โอ้ไม่ได้เลย
เลยอ่ะ
ก็ต้องขายาวเท่านั้นอ่ะ <laughs> อย่าลืมนะครับร้าน Homeboy มีทั้ง IG แล้วก็ที่เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 2นะครับโซนอิเชตันเก่า
ชั้นสอง
นะครับผมมี5สาขาเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดู
จำไม่ได้
จำไม่ได้ โอ้โห
<laughs> น้ำซุปไม่มีอั้น
สายเต้าเจี้ยวสายเต้าเจี้ยวเมื่อกี้ร้านดัง2ร้านแล้วนะ
ครับ
เรามากินแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะ อ้าวมีกลิ่นเหมือนกัน
มีกลิ่นนะมีกลิ่นนะ
มีกลิ่นนะโซนน้ำซุปก่อนนะ ออกไปทานร้านโกอ่าง
กลิ่นกระดูกลอยหวานจากไขกระดูกเลยอะ
มันคือเลยน้ำซุปถือว่าไม่ได้ชื่อแบบบางร้านที่อยู่ข้างทางลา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 ละ
น้ำจิ้ม
สายเต้าเจี้ยว เค็มเล็กๆเปรี้ยวเล็กๆรสชาติบ้านๆกว่าแต่ไม่ขี้เหร่เดี๋ยวผมขอลองชิมข้าวเปล่าๆก่อนนะ
ครับ
ใครสายข้าวเละหน่อยเนี่ยจะชอบข้าวมันไก่เดือน6จะชุ่มๆนิดนึง
ช่วงหน้าฝนครับ
ชุ่มหมด ลองดูผม
ขอชิมไก่เปล่า
ไม่แน่ใจอะ
ๆมันชุ่มแล้วก็
แต่ไม่หอม
ไม่หอมไม่ใช่ไม่อร่อยนะคือมันได้หอมตีแบบเครื่องเทศที่เขา สองร้านที่แล้วอาจจะต้องราดเยอะหน่อย
ลองดูลองดูลองดู
คนเลยราดเยอะไปหน่อยมันแฉะ
ก็ผมบอกแล้วข้าวมันไก่เดือน6
ชุ่มน้ำ <laughs> เฮ้ยแต่รวมๆไม่ขี้เหร่แต่ทุกอย่างมันไม่หอมเลย
ใช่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 
แต่น้ำจิ้มอ่ะมันมาช่วย
ใช่ถ้าเราวัดกัน2เจ้าเนี่ยชมพูกับเขียวเนี่ยผมว่าอยู่เลย
อยู่เลย
เพราะว่าโหดอยู่
แต่ละสไตล์แม่งต่างเลยนะ
นะคุณมีในใจว่า
มันชอบต่างกันนิดๆหน่อยๆเว้ย
มันนิดเดียวนะ
ผมชอบน้ำจิ้มร้านแรกแต่ผมชอบข้าวร้านสองกวงเฮงเพราะว่าผมชอบข้าวแฉะ
ผมอะชอบข้าวของร้านแรกชอบน้ำจิ้มร้านแรกแต่ว่าน้ำซุปผมชอบร้านเขียวมากกว่า
แล้วไก่เนี่ยผมชอบร้านสองมันชุ่ม
จากที่ผมเห็น texture นะสมมุติว่าถ้าวันนี้ผมกินเนื้อไก่เนี่ยผมบอกเลยว่าผมอาจจะชอบร้านสองเพราะว่า texture ไก่มันมีความคล้ายๆกับวิชัย
พี่ชัยเรามีพี่ชัยอยู่ในใจด้วยนะ
ใช่ป่ะผมจำได้ว่าพี่ชัยก็จะชุ่มๆหน่อยเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ฟันธงกันร้านข้างทางหน่อยนะถ้าให้ผมชอบนะผมชอบโกเอาแบบว่าโดยรวมเลย
ผมมาชอบกวงเพราะว่าไก่กับข้าว
เหรอ ผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแม่งฟันธงไม่โชะจริงนะไม่มีในใจเนาะ
ไม่โชะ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 
เฮียวันนี้กลับมาฟันโชะโชะโชะไม่ได้เว้ยเอ้ย
ฝันไม่ได้เว้ยเฮ้ย
กินกันไม่ลงนะสองเจ้านี้เนาะส่วนเพื่อนๆนะครับชอบกินเจ้าไหนเนี่ยรบกวนเม้นหน่อยชอบเพราะอะไรตับไตไส้พุงรักกางเกงที่นุ่งนะครับก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลนะครับ
เม้นหน่อย มันดูสวยดี รักยี่ห้อรถยนต์
รักเยอะรักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้ใจ
ให้ใช้ เฮ้ยแต่ร้านข้างทางนี่เขามี target นะ
target มีครับมี target แต่ว่าถ้าเราเอาร้านข้างทางเข้าไป
เอี่ยวเนี่ย
ผมว่าคนละหลีกันทำอย่างนี้จะไม่ถูกไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้ถือว่าเรามานั่งเพื่อปิดรสชาติเราล่ำลาด้วยการขึ้นไปคืนเสื้อผ้าเขาก่อนนะเผื่อแบบว่าพี่เอาไปเถอะ
เขาจะเอาคืนว่าหัวเหงื่อชุ่มเลยตอนนี้
ก็ใช่อะดิขอรถหน่อย
ขอเลยดีกว่าไม่ต้องขอรถหรอก
ไปหน้าร้านก่อนพี่ไปกลัวเขาจะไม่รู้นะครับว่าเราไปถ่ายคลิปมาจริงๆนะครับ
เอาข้าวมันไก่มาฝาก
เอามาฝากเขานะครับ <laughs> แล้วก็ให้ทั้งร้อนๆเลยรับแบบเป็นกายกรรมเลยเอาขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าให้ชุดเรายืมไปนะไม่รู้จะคืนยังไงนะมันเหม็นไม่หมดแล้วเนี่ยพี่
จริงๆว่าจะคิดตังค์แหละแต่ถ้ามันเหม็นแล้วก็ไม่เป็นไรงั้นเอาเป็นฝากร้านแล้วกันค่ะมีทั้งหมด5สาขานะคะเมกะบางนาเซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ที่นี่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะโปรโมชั่นหน้าร้านจะมีตามนี้เลย
นี่ครับซื้อครบ 1,800 บาทลดเพิ่ม 5% ซื้อครบ 3,500 บาทลดเพิ่มอีก 10% มาเลือกดูได้เลยตาม IG ก็มีขอบคุณทาง HOMEBOY นะครับที่ให้ชุดเราได้ไปใส่เล่นกันเนาะเพื่อนๆนะครับถ้าอยากแบบว่าลองมาดูเนาะเผื่อแบบว่ามีสไตล์ที่ mix and match เข้ากันหรือไม่ก็เข้าไปดูใน IG นะครับ HOMEBOY BKK ป่ะ
ใช่ HOMEBOY BKK
โอ้โหผมแม่นเป๊ะเลยเว้ยฝาก HOMEBOY ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมเดี๋ยวว่ากันไป
ร้อนไหม
ร้อน
<laughs>